สวัสดีครับ วันนี้จะมาลุ้นการ์ดโปเกมอนกันนะครับ วันนี้จะได้ตัวอะไร วันนี้มีพรีเซนเตอร์ในการแกะครับ <laughs> มาหมา <laughs> มาลุ้นกันเลยครับ เชิญครับ เอา
อืม
มาแต่ไหนสอง
อยู่นี่
เอา
แล้วก็อยู่นี่ด้วย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวคุณมาหมาครับหนีก่อนครับ
เอาใหม่เอาใหม่
อ่า ได้สองซอง
เอาใหม่เลย
อ่าลุ้นกันไปเลยได้เลยครับ
การแรกการแรก
ดึงเลยก็ให้ลุ้น อะไรเนี่ย อีวุยร่างไฟ ใช้หินธาตุไฟในการแปลงร่างนะครับ เจอตัวต่อไปครับ อันนี้ขอให้ได้เป็นตัวพระเอกนะครับ อ่า มาลุ้นกันเลย หนึ่ง สองสามทัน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 โอ้โห ได้จริงด้วย ปิกาจู ได้จริงด้วยงั้นวันนี้ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ